วันนี้มีปัญหาอะไรไหมคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tumamink the Cat นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนกุมภานะคะ มีอีกหนึ่ง activity สำคัญนะคะ จะลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือ เด็กๆต้องฉีดวัคซีนประจำปีแล้ว เย้ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดหาตัวจับยาก ก็เดือนนี้นะคะจะเป็นคิวของหนึ่งหนุ่มแล้วก็หนึ่งสาวนะคะ อ้าว ไปละ อ่ะหนึ่งหนุ่มก่อน ย่า ให้อยู่อันนี้ไปก่อนนะคะ อ้าว โอ เคไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ค่อยเอามาเตรียมตัวกันใหม่นะคะ หนึ่งหนุ่มกับหนึ่งสาวนะคะ ส่วนยายมูเดลก็เพิ่งจะครบวัคซีนไปเมื่อกรกฎาปีที่แล้วนะคะ ก็เลยยังไม่ครบปี แล้วก็คือจะบอกว่ารอบนี้คุณแม่จะเปลี่ยนโรงพยาบาลนะคะ ที่จะไปเพราะว่าคุณแม่ย้ายบ้านมาใช่ไหมตอนนั้นก็เป็นโรงพยาบาลใกล้บ้านตอนที่อยู่คอนโด แต่ว่าตอนเนี้ย คุณแม่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็นโรงพยาบาลนู้นก็จะ ไกลเกินไปนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาเป็นโรงพยาบาลใกล้ๆอะไรแบบนี้ก็จะดูเราสามารถไปได้ง่ายกว่า แล้วก็ฝากเด็กๆไว้กับเขาได้ง่ายกว่านะคะ แบบเวลามีอะไรเราก็จะได้แบบไปถึงเร็วอะไรอย่างนี้ อยู่แถวๆบ้านนี่เองนะคะ แล้วก็ ยายมิงวัคซีนครบอย่างมาก นี่ ส่วนพี่โยสมุดหายไป2รอบนะคะ ก็เลยเป็นเขียนมือเอานะคะ <laughs> นี่สองคนนี้ก็ครบรอบวัคซีนไปเมื่อวันที่ 12 กุมภานะคะ นี่ 12 กุมภาก็คือต้องพาไปฉีดวัคซีนประจำปีแล้ว แต่ว่า แม่ลืมนะคะ แล้วก็แบบเอ๊ะมานั่งนึกขึ้นได้ว่าเดือนกุมภามันเหมือนจะถึงครบรอบวัคซีนของเด็กๆแล้วนะคะ ก็เลยมาเปิดดูก็ผ่านมาแล้วจริงๆด้วยวันนี้วันที่10อะไรอะ18แล้ว นะคะ ผ่านมาไม่เท่าไหร่ไม่เป็นไร โอเค แล้วก็ถือโอกาสตรวจสุขภาพประจำปีไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่ายายจริงก็ อายุ6 ปีครึ่งแล้ว พี่โยก็2 ปีครึ่งแล้วนะคะ ยายจริงก็ต้องตรวจสุขภาพในคอร์สที่มันแบบสูงกว่าพี่โยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเริ่มเป็นแมวสูงอายุนิดนึง นะคะ โอเค ไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลกันเลยดีกว่านะคะ ไปกัน อ๋อ ลืมบอกไป ก็ คุณแม่เช็ดตาพี่โยเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เหลือ เหลือเอาไว้นิดนึงแล้วก็เหลือน้ำมูกไว้นิดนึงนะคะให้หมอเขาเห็นว่าพี่โยน้ำมูกไหล นะ จะได้แบบเผื่อหมอเขาแบบเช็คสุขภาพแล้วพี่โยน้ำมูกไหลอะไร หนู ไม่ต้องไปนะลูก แต่หนูพร้อมกว่าใครเขาเลยเนี่ยไม่มีใครเขาพร้อมเลยมุดิว เอ๊ะไปแทนพี่จิงไหม ไม่ได้ มันจริงได้นั่งหน้านะคะ ถึงคลินิกแล้วนะคะดูแปลกตากว่าทุกคลิปเพราะว่าเราเปลี่ยนคลินิกนะคะ
คนนี้คือ
อันนี้ตูมามิงค่ะ
ตูมามิงเนาะโอเคได้
มาเริ่มที่เยมิงก่อนเลยนะคะวันนี้เรามาตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก็ฉีดวัคซีนประจำปีด้วยนะคะเยมิงอายุ จะ7 ขวบแล้วก็เลยตรวจสุขภาพซะหน่อย สำหรับแพ็กเกจตรวจสุขภาพประจำปีนะคะสำหรับการตรวจเลือดคุณหมอเขาแนะนำเป็นตรวจรายการตามนี้เลยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นของทางโรงพยาบาลก็คือแพ็กเกจ B นะคะ อันนี้เลย
คือเวลาที่เป็นแมวพันธุ์อ่ะหมอจะโดยส่วนตัวหมอจะเจอว่าจะชอบมีปัญหาเรื่องการย่อยอาหารการบีบตัวของลำไส้หรือว่าการทำงานของกระเพาะอะค่ะพวกตัวหูรูดตรงทางเดินอาหารอะไรเงี้ยอาจจะแบบเหมือนทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรทำให้เวลาที่เขากินเข้าไปอ่ะมันมีการระคายเคืองแล้วก็อาเจียนออกมาได้แต่ว่าในการดูแลระยะยาวอะค่ะก็คือดูแลแค่เรื่องของการทานเรื่องของอาหารอะไรเงี้ยค่ะ จะไม่ได้แบบอันตรายถึงขั้นต้องแบบผ่าตัดรักษาอะไรค่ะ
ก็ตะกี้ที่คุณหมอเขาอธิบายนะคะเราถามคุณหมอเขาไปว่าช่วงหลังๆยายจิงชอบอาเจียนบ่อยแบบว่ากินข้าวแล้วก็อาเจียนออกมาเป็นเม็ดนะตอนนั้นเลยแล้วแบบ ก็เลยถามเขาว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ ประมาณ 2-3 เดือนหลังเนี่ยแหละเพราะว่าเท่าที่เคยสังเกตเขาจะอาเจียนออกมาเป็นก้อนขนแต่ว่าหลังๆจะเป็นอาหารเลยก็เลยกังวลนิดนึงก็เลยถามคุณหมอเขาไปเลยนะคะอย่างตะกี้
โอเคคนนี้เสียงปอดเสียงหัวใจโอเคนะคะ ไม่มีอาการปวดเกร็งช่องท้อง ต่อมน้ำเหลืองไม่โตนะคะ ขอดูปาก
อืม
หลอดลมหลอดอาหารดูไม่ระคายเคืองนะคะ อืม ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยลูก
ยิ้มดีๆลูก
เริ่มมีหินปูนนะคะแล้วก็ขอบเหงือกเริ่มดูอักเสบนิดหน่อยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
โอเค
หินปูนนี้ถึงกับต้องขูดไหมคะหรือว่ายังพอจะแบบพวกทานยาละลายได้
ถ้าหินปูนเกาะระดับเนี้ยค่ะไม่สามารถแบบแปรงฟันหรือว่าทานอะไรเพื่อละลายออกไปได้อันเนี้ยต้องขูด
อันเนี้ยต้องขู่
แต่ว่าตอนเนี้ยคือยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องของแบบการในการทานแต่ว่าถ้าปล่อยไว้อะจะเริ่มมีภาวะเรื่องของแบบเหงือกอักเสบตามขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็บางตัวค่ะจะไม่สามารถเคี้ยวอาหารได้แล้วก็หยุดทานไปเลย อันนี้ก็ถ้าอันเนี้ยขึ้นอยู่กับเจ้าของเลยว่าต้องการจะขูดเมื่อไหร่
ขูดนี่ก็คือต้องดมยาวางยาสลบใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะต้องวางยาสลบเพื่อขูดหินปูนอ่าถ้าแค่ขูดหินปูนนะคะจะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงขึ้นอยู่กับว่าหินปูนเยอะไหมแต่ว่าในการพักฟื้นหลังจากที่ตื่นจากยาสลบอะค่ะหมอจะดูอาการประมาณ3-4ชั่วโมงเพื่อให้เขาแบบฟื้นตัวดีระดับหนึ่งก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ
นานไหมอะคะ อ๋อ ถ้าขูดเขาจะสบายปากมากกว่าใช่ไหม
ก็คือจะช่วยเรื่องของแบบการแบบเหงือกอักเสบอะไรเงี้ยเขาก็จะดีขึ้นทำให้แบบเวลาเคี้ยวอาหารอะไรเงี้ยเขาก็จะเคี้ยวได้เยอะมากขึ้นอืม
อืม
ได้ค่ะเดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวหมอเจาะเลือดต่อนะ กินยายากแน่นอน
ยาก <laughs> คนนี้ยาก
ก็เจาะเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คุณหมอให้ยาถ่ายพยาธิ แล้วก็ระหว่างรอผลเลือด เดี๋ยวก็ให้ยายมิงนะคะ ฉีดวัคซีนประจำปี แล้วก็ไปพักได้ ต่อไปก็ตาพี่โยนะคะ มาเวล โยกี้ของพวกเรานะคะ มาถึงก็ตรวจไข้ก่อนเลย ไม่มีไข้ทั้งสองคนนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าจะให้พี่โยตรวจคอร์สที่ drop กว่ามาจริงเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าอายุเขาต่างกัน แต่ว่าคิดไปคิดมาไหนๆแล้ว ตรวจทีนึงก็ตรวจพร้อมกันไปเลยนะคะ เพราะว่าเจาะเลือดครั้งเดียวเหมือนกันไม่เสียหาย
คนนี้มีปัญหาอะไรไหมคะ
เออ อันนี้ไม่มีนะคะ เหมือนจะจามบ่อยช่วงนี้
ก็ตะกี้คุณหมอถามว่าคนนี้มีปัญหาอะไรไหมนะคะ
อืม
แม่ก็บอกว่าไม่มีนะคะ ช่วงนี้จามบ่อยเฉยๆ
โอเคไม่มีไข้
แล้วก็แจ้งเรื่องพวกผ่าตัดขาอะไรพวกนี้ไปนะคะ
เมื่อก่อนเขาอึเหลวบ่อยอะค่ะ
อืม
แต่ว่าเป็นน่าจะครึ่งปีแล้วที่เขาอึปกติ
โอเคนะคะไม่ปวดเกร็งช่องท้อง
อันนี้ก็ตรวจสุขภาพภายนอกก่อนนะคะ คุณหมอเขาก็จะจับดูอวัยวะภายในอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวตอนเจาะเลือดก็ถ่ายไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวก็มีเจาะเลือด แล้วก็ฉีดวัคซีนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นวันนี้ พี่โยก็คือหนุบหนับมากนะคะ แบบพาผมมาทำอะไรครับเนี่ย อุ้ย
บางทีเขาหายใจเสียงดังอะค่ะปกติไหมคะ
หายใจเสียงดังอันนี้แบบไม่ใช่ purring เนาะ
ไม่เพอค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ อืม โอเคก็คือของคนเนี้ยค่ะหมอคิดว่าเขาน่าจะมีปัญหาเรื่องของ กลุ่มที่พบได้บ่อยในน้องแมวหน้าสั้นนะคะก็
น้องแมวหน้าสั้นนะคะก็
คือ ท่อน้ำตาที่ต่อมาตรงจมูกอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะตันทำให้เขาน้ำตาเยอะแล้วก็พอเป็นพันธุ์หน้าสั้นนะคะบางตัวเขาจะชอบมีปัญหาเรื่องของทางเดินหายใจเป็นภูมิแพ้ง่ายบางอย่างเงี้ยเวลาแบบอากาศเปลี่ยนแปลงหรือชื้นอะไรเงี้ยเขาจะเป็นหวัดได้ง่ายนะคะ โอเค หลอดลมหลอดอาหารดูไม่มีการระคายเคืองนะคะ คนนี้เหงือกดูโอเคค่ะแล้วก็ไม่มีการสะสมของหินปูนเยอะมากคนนี้ไม่จำเป็นต้องขูดหินปูนนะคะ
อันนี้แปรงฟันง่าย
โอเค เดี๋ยวเจาะเลือดค่ะ
เจาะเลือดแล้ว
มันค่ะห้ามเลือดอะค่ะถึงบ้านแกะออกได้เลยนะคะ
ตะกี้ก็เจาะเลือดมาแล้วนะคะ แล้วก็ป้อนยาถ่ายพยาธิ นี่พี่โยเขาป้อนง่ายมาก สบายสบาย
อืม
น่ารัก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็มีตรวจสุขภาพฉีดวัคซีน ป้อนยาถ่ายพยาธินะคะ ก็เดี๋ยวนั่งรอผลเลือดกันประมาณครึ่งชั่วโมง ระหว่างนี้ก็นั่งเล่นกับเด็กๆไปก่อนนะคะ กลับบ้านมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟัง ทั้งผลเลือดน้องแล้วก็ค่าใช้จ่ายเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ก่อนเลย เดี๋ยวดูอย่างนี้เราดูไม่ชัดนะคะ ก็ผลเลือดน้องโย ปกติดีทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ผลเลือดจริงๆก็เช่นกันปกติดี ทุกคนร่างกายแข็งแรงนะคะ เย้ อ๋อจะมีในส่วนของtumaminkนะคะ ตัวเม็ดเลือดขาว อันนี้ ต่ำกว่าเกณฑ์นิดนึงนะคะ แต่ว่าคุณหมอบอกว่าไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ น่าจะอยู่ที่ความเครียดของน้องแล้วก็ การใช้ชีวิตประจำวันเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่าดูแลน้องดีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่าย 2คนนะคะเท่ากันเลย เพราะว่าคอร์สเดียวกันนะคะ คอร์สตรวจสุขภาพเดียวกัน บวกกับฉีดวัคซีนประจำปีตัวเดียวกันนะคะ เหมือนกันหมดเลยก็ 2 คน คนละ 3,200 บาทนะคะ 2 คนก็เป็น 6,400 บาท เย้ กับก็ปีละครั้งเองนะคะ เดี๋ยวกลางปีน่าจะเป็นคิวของยายดิวนะคะ ก็วันนี้ประมาณนี้ก่อนนะคะ เด็กๆน่าจะเพลียกันมากเลยนะคะวันนี้ <laughs> ใช่ไหมพี่ยอ โอ้ย ตัวเล็กตัวน้อย โอเค เด็กๆสุขภาพดีก็ดีใจแล้วนะคะ พี่ๆที่เลี้ยงลูกๆก็อย่าลืมพาเด็กๆไปฉีดวัคซีนประจำปีนะ แล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีด้วยก็ดีนะคะ เผื่อมีอะไรขึ้นมาเราก็จะได้รู้ก่อนอะไรแบบนี้ นะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะ ฝันดีครับพี่โย บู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 
พาคนสวยสุขภาพดีมาขอบคุณค่ะ เดี๋ยวต้องไปขูดหินปูนด้วย